สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไดโนเสาร์ที่ดังที่สุดตัวหนึ่งของโลกเลย Tyrannosaurus Rex หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า T-Rex
ครับผม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะ ราชาแห่งกิ้งก่าทรราช มาจากภาษากรีกผสมละติน ฟังดูน่าเกรงขามมาก
ใช่เลยค่ะ แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว วันนี้ข้อมูลที่เราจะมาดูกันก็มาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความทั้งบันทึกต่างๆ
ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ยุคที่มันอยู่ ถิ่นอาศัย ลักษณะตัว พฤติกรรม และก็พวกการค้นพบสำคัญสำคัญด้วย
เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่าแค่ภาพที่เราเห็นในหนัง ว่าจริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์บอกอะไรเราเกี่ยวกับเจ้า T-Rex บ้าง เริ่มจากยุคก่อนเลยไหมคะ มันอยู่ในช่วงไหนของโลกเราคะ
ได้ครับ T-Rex เนี่ยเขาอยู่ในช่วงปลายๆยุค Cretaceous เลย ประมาณสัก 68 ถึง 66 ล้านปีก่อน
โอ้โห ช่วงท้ายๆก่อนไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ครั้งใหญ่พอดีเลยสิคะ
ใช่ครับ ก่อนเหตุการณ์นั้นเลยส่วนใหญ่เราเจอโครงกระดูกเขาแถบอเมริกาเหนือฝั่งตะวันตก ตอนนั้นเป็นเหมือนทวีปเกาะชื่อลารามิเดีย สภาพก็เป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงป่าไม้เยอะ เหยื่อก็คงเยอะเหมือนกัน
พูดถึงเหยื่อด้วยขนาดตัวที่แบบยาว 12-13 เมตร สูง 4-6 เมตร หนักนี่ 7-9 ตัน หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก
ครับ บางตัวอย่างที่เจออย่างสกอตตี้เนี่ยอาจจะหนักกว่านั้นอีก
โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ หัวกะโหลกก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยสินะคะ เห็นว่ายาวต้องเมตรครึ่งเลย
ใช่ครับ หัวใหญ่มากกะโหลกแข็งแรงรองรับกล้ามเนื้อกรามที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ฟัน ฟันนี่เด็ดเลย
ฟันเป็นยังไงคะ แหลมคมเหมือนมีดเลยหรือเปล่า
จริงๆ ไม่เชิงมีดครับ มันเป็นทรงกรวยหนาๆหน่อย ยาวได้ถึง 15 เซนติเมตร ออกแบบมาเพื่อบดขยี้กระดูกมากกว่าแค่ฉีกเนื้อ
บดกระดูก แสดงว่าแรงกัดต้องเยอะมาก
มหาศาลเลยครับ ประมาณกันว่าแรงกัดนี่คือทะลุเกราะไดโนเสาร์ตัวอื่นได้สบายๆ เป็นหนึ่งในแรงกัดที่แรงที่สุดบนบกเท่าที่เคยมีมาเลย
ๆฟังดูน่ากลัวมากค่ะ แต่กลับมาที่แขนหน้าเล็กๆของมันหน่อยค่ะ ดูไม่สมส่วนกับตัวเลย อันนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมคะว่าใช้ทำอะไร
ใช่ครับ ประเด็นคลาสสิกเลย คือถึงจะเล็กนะ แต่ดูจากกระดูกแล้วเนี่ย แข็งแรงมากนะครับ กล้ามเนื้อน่าจะเยอะ
แล้วทฤษฎีว่าไงบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่ช่วยยึดตัวเมียตอนผสมพันธุ์ ช่วยพยุงตัวตอนลุก หรืออาจจะใช้จับเหยื่อระยะใกล้มากๆ แบบประชิดตัวจริง ๆ แต่ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ชัดเจน
แล้วขาหลังล่ะคะ ต้องแข็งแรงมากแน่ ๆ ถึงจะรับน้ำหนักตัวขนาดนั้นได้ วิ่งเร็วไหมคะ
ขาหลังทรงพลังมากครับ แต่จากการวิเคราะห์แบบจำลองทางชีวกลศาสตร์ต่างๆ เนี่ย เขาคิดว่า T-Rex คงไม่ได้วิ่งเร็วปรือเหมือนในหนัง
อ้าวเหรอคะ แล้วเร็วประมาณไหนคะ
อาจจะอยู่ราวๆ15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ พอจะไล่จับไดโนเสาร์กินพืชใหญ่ ๆ ที่เคลื่อนไหวช้ากว่าได้ทัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องประสาทสัมผัสล่ะคะ การเป็นนักล่าระดับท็อปแบบนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่
แน่นอนครับ ดวงตาเนี่ยหันไปข้างหน้าทำให้มองเห็นภาพเป็นสามมิติได้ดีเยี่ยม ช่วยกะระยะเหยื่อได้แม่นยำ
ๆ เหมือนพวกนกอินทรีหรือสิงโตสมัยนี้เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็โพรงจมูกใหญ่มาก สมองส่วนรับกลิ่นก็พัฒนาดีมาก นักวิทยาศาสตร์เลยเชื่อว่า จมูกไวสุดๆ อาจจะใช้ตามรอยเหยื่อ หรือหาซากสัตว์ได้จากระยะไกลๆเลย
พอพูดถึงหาซากก็เข้าเรื่องที่ถกเถียงกันอีกเรื่องเลย คือสรุปแล้ว T-Rex เป็นนักล่าหรือเป็นนักกินซากกันแน่คะ หรือว่าเป็นทั้งคู่
ปัจจุบันหลักฐานส่วนใหญ่จะชี้ไปทางว่าเป็นนักล่าที่ปรับตัวเก่งนะครับ คือล่าเองเป็นหลักแหละ แต่ถ้าเจอซากก็คงไม่ปฏิเสธ
มีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างคะ
เราเจอรอยฟัน T-Rex บนกระดูกไดโนเสาร์กินพืช อย่างไทรเซราทอปส์หรือเอ็ดมอนโตซอรัส ที่สำคัญคือบางรอยเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกระดูกมันสมานตัวหลังจากโดนกัด
แปลว่าเหยื่อรอดจากการโจมตีได้
ใช่ครับ นั่นก็ชี้ว่าเป็นการล่า แต่ก็มีร่องรอยอื่น ๆ ที่ดูเหมือนเป็นการกินซากด้วย แล้วก็มีกระทั่งหลักฐานที่อาจจะชี้ว่ามันกินพวกด้วยกันเองด้วยซ้ำ
โหดุเดือดจริง ๆ ค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เราก็ได้มาจากการค้นพบฟอสซิลนี่เอง เล่าเรื่องการค้นพบแรก ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ การค้นพบที่ทำให้เกิดชื่อ Tyrannosaurus Rex เนี่ย ต้องยกให้บาร์นัมบราวน์นักล่าฟอสซิลชื่อดัง ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เขาเจอตัวอย่างแรก ๆ ที่ไวโอมิงกับมอนแทนา
แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อค่ะ
คนตั้งชื่อคือเฮนรี่แฟร์ฟิลด์ออสบอร์นครับ ตั้งชื่อเป็นทางการปี 1905 จากตัวอย่างที่บราวน์เจอปี 1902
แล้วที่ดังมาก ๆ อย่างซูกับสกอตตี้ล่ะคะทำไมสองตัวนี้ถึงพิเศษ
ซูนี่พิเศษตรงที่โครงกระดูกเขาสมบูรณ์มากครับ เจอกันปี 1990 โดยคุณซูเฮนริกสัน คือสมบูรณ์กว่า 90%เลย ทำให้เราศึกษารายละเอียดได้เยอะมาก
โห เกือบครบทั้งตัวเลย
ใช่ครับ ส่วนสกอตตี้ที่เจอในแคนาดาปี 1991 เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ถ้าดูจากมวลกระดูกนะครับ ก็ให้ข้อมูลเรื่องขนาดตัวที่ใหญ่สุดๆ กับอายุขัยของมัน
แสดงว่าถึงจะมีฟอสซิลเยอะขนาดนี้ก็ยังมีเรื่องที่เรายังไม่รู้หรือยังเถียงกันอยู่ อย่างเรื่องความเร็วเรื่องแขน หรือแม้แต่ต้นกำเนิดที่มีคนบอกว่าอาจจะมาจากเอเชีย
ถูกต้องครับ วิทยาศาสตร์ก็แบบนี้แหละครับ มีการค้นพบใหม่ๆ หรือเอาข้อมูลเก่ามาวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ ก็อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเราได้เรื่อยๆ เรื่องมาจากเอเชียก็ดูจากญาติญาติๆกลุ่มไทแรโนซอรอยด์รุ่นแรก ๆ ที่เจอที่นู่นเยอะ
สรุปแล้ว T-Rex นี่ก็สมฉายาราชาจริง ๆ นะคะ ทั้งขนาดพลังกัดบทบาทในระบบนิเวศทั้งนักล่านักกินซาก แล้วก็เรื่องราวการค้นพบที่น่าตื่นเต้น
ใช่ครับ และการศึกษา T-Rex มันให้ภาพที่ใหญ่กว่าแค่ไดโนเสาร์ตัวเดียวนะครับ มันช่วยให้เราเข้าใจระบบนิเวศสมัยนั้น การปรับตัวของสัตว์ใหญ่ ๆ แล้วก็ปัจจัยที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ด้วย มันเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมาก
อืน่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ คือ T-Rex เนี่ยเขาอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในช่วงเวลาก่อนที่โลกจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย การที่เราศึกษาว่ามันปรับตัวยังไง เผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างในยุคนั้น มันอาจจะให้บทเรียนอะไรกับเราเกี่ยวกับพวกสัตว์นักล่าใหญ่ ๆ ในยุคปัจจุบัน ที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมแบบรุนแรงเหมือนกันได้บ้างหรือเปล่า